สวยครับ สวยงามหมื่นมาแล้วทุกคนทุกคนหมื่นแล้วอุ้ย ของแท้ของแท้ท่านเทพเจ้ามังกรของแท้ นุ่ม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 5,300นุ่มนุ่มเลยทุกคน
สวัสดีครับพบกับผมแอลมอนอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะเล่นเกมมาจองเว2กันนะครับทุกคน ไปกันเลยครับผม โอเควันนี้เราเปิดกันด้วย bet ละ7ก่อนครับผม Let's go โอเคมาครั้งแรกก็มาเลยทุกคนสวยท่านเทเขาแจกจริงครับไปแล้วครับคูณ3มาแล้วอุ้ยมาแล้วครับ คูณ5ทุกคนตอนนั้นแหละสวย อุ้ยไหลแบบต่อเนื่องอุ้ยต่อเนื่องจัดทุกคน จัดไป700แล้วครับผมมาถึงก็ super mega เลยครับครั้งแรกก็ super mega เลยครับแจกจริงครับผม ไปครับผมแตกง่ายจริงๆครับท่านเทพเจ้ามังกรนี่ นักแจกจริงๆครับผมไปต่อครับผม สวยงาม ไปกันต่ออุ้ยต่อเนื่องแบบต่อเนื่องแบบต่อเนื่อง อุ้ยต่อเนื่องจริง โอเคสวย ปล่อยได้ไหมอย่าเพิ่งหยุดนะ อย่าเพิ่งหยุดนะ999ครับผมสวยจัด ท่านเทพมังกรแจกจริงครับผม ไปต่อเพิ่ม bet แล้วลุยกันต่อดีกว่าทุกคน ไป bet ละ9ต่อครับ Let's go โอเค มาแน่นแน่ ไปต่อ โอเคสวย มาอีก 2,000 ทุกคนนั่นแน่สวย2,200ไปแล้วทุกคน คอนโตอีกแล้วทุกคนไปต่อครับผม ไปต่อครับผม โอเคสวย อุ้ย spinner เอ้ย scatter ไข่ตัวหนึ่งทุกคนขออีกตัวหนึ่งน่ะ ไม่มาทุกคน ก่อนโตอีกแล้วครับผม เพิ่ม bet แล้วลุยกันต่อเลยดีกว่าอย่างนี้ เพิ่ม bet แล้วลุยกันต่อครับผม ไปครับผม เพิ่ม bet ครับ Let's go bet ละ10ต่อครับผม มาหน่อยจ้า มาหน่อยจ้าสวย โอเคสวย โอเค แบบต่อเนื่องหน่อยต่อเนื่องหน่อย แบบต่อเนื่องหน่อย โอเคสวยงามครับนี่ครับผมเพิ่ม bet แล้วลุยกันต่อดีกว่าทุกคน เพิ่ม bet แล้วลุยกันต่อครับผม ไป bet ละ40ไปทุกคน Let's go โอเค bet ละ40ไปดีไปดีไปต่อเนื่องดี อย่าหยุดนะอย่าเพิ่งหยุดนะ โอเคต่อเนื่องจัดไปต่อไปต่ออุ้ยสวย สวยจัดทุกคน สวยจัดทุกคน 4,000สวยจัดทุกคนไปกันต่อครับผม เพิ่ม bet แล้วลุยต่อครับงี้ bet ละ50ไปเลยครับ bet ละ50ไปเลยครับผม ไปครับผมอันเทพเจ้ามังกร แจกมา แจกมาหน่อยแบบตุ้มๆเลย แบบตุ้มๆเลยจ้า โอเค ไปไปไปสวย ต่อเนื่องขอแบบต่อเนื่องนั่นแหละอุ้ยอย่างนี้ต่อเนื่อง ต่อเนื่องขอแบบต่อเนื่องเขียวมานั่นแหละสวย ต่อเนื่องเลยจ้านั่นแหละ อุ้ยมาหน่อยมาหน่อยนั่นแหละสวย อุ้ยสวยทุกคนนี้อย่างนี้สวยครับ สวยงามหมื่นไปแล้วทุกคนทุกคนหมื่นแล้วอุ้ย ของแท้ของแท้ท่านเทพเจ้ามังกรของแท้ นุ่ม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  5,300นุ่มนุ่มเลยทุกคน นี่แจกจริงของแท้ ไปต่อครับผม ไปกันต่อครับผม ไปกันต่อครับผม โอเคเพิ่ม bet บ้างแล้วกันทุกคนโอเค จบนี้เราเพิ่ม bet ต่อทุกคนโอเคสวยครับ ไปต่อครับผม 12,000ไปแล้ว12,000ไปแล้ว นุ่มจัด นุ่มจัด 1,000ครับผมไปกันต่อครับผมเพิ่ม bet แล้วลุยกันต่อไปเลยครับ แจกไม่หยุดครับ 12,000เข้าไปแล้วครับ ไปทุกคน let's go โอเคไปต่อ ต่อเนื่องหน่อย ครับต่อเนื่องหน่อย ครับต่อเนื่องหน่อย โอเคเพิ่ม bet อีกสักทีหนึ่ง ไป ไป มาหน่อยจ้า มาหน่อยจ้า ไปสักทีนะ โอเคไม่มาแล้วทุกคนหยุดเองก็ไม่มาครับผมงั้นวันนี้เราพอกันเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับทุกคน